สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเผยฤกษ์ดีสาวคนดังควงอดีตสามีวิวาห์รอบสองช็อกสินสอดมูลค่ายี่สิบล้านก่อนหน้านี้มีข่าวว่าหนึ่งบางปูหรือวรัชญากรอ่อนธรรมอดีตนักแสดงตลกก่อนบ่ายคลายเครียดได้ออกมาประกาศว่าหลังสงกรานต์นี้จะกลับมาเป็นลูกสาวให้พ่อกับแม่ละเรียกฉันว่าเจ๊หนึ่งสวยรวยโสดงดมีผัวและยังได้เผยภาพในลุคเจ้าสาวแสนสวยพร้อมระบุว่ากำลังจะแต่งงานอีกครั้งกับอดีตสามีในเร็ววันนี้ล่าสุดหนึ่งบางปูได้ประกาศเลิกแต่งอดีตสามีในวันอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนหกห้านี้ที่จังหวัดอุทัยธานีโดยพิธีแห่ขันหมากงานมงคลสมรสเป็นขบวนแห่ขันหมากแปลกพิสดารเจ้าบ่าวมีสินสอดในงานแต่งครั้งนี้เป็นพญาควายสองตัวมูลค่ากว่ายี่สิบล้านบาทชื่อทองคำและมังกรฟ้าไม่มีเงินสินสอดที่เป็นเงินหรือทองคำแบบประเพณีทั่วไปในส่วนของพิธีมั่นมงคลสมรสเป็นพิธีมั่นที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะเจ้าบ่าวจะต้องทำการสู่ขอเจ้าสาวกับพญานาคหรือพ่อแม่ในอดีตซึ่งเจ้าสาวมีความเชื่อว่าตนเองอดีตเคยเป็นลูกสาวพญานาคท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ